กันต่อนะคะ เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวขอพักก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าเมื่อคืนนี้ที่อุดรธานีมีชาวบ้านร้องเรียนมา บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชอบออกมาจากบ้าน แล้วบ้านเขาเป็นลักษณะหอพักนะห้องแถวติดติดๆกันหมดเลย เอาปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้า แล้วชาวบ้านบอกว่ายิงสามรอบอะตอนกลางคืน เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเช้าวันนี้ล่าสุดตำรวจไปพร้อมกับผู้สื่อข่าวเราน้องโป้งพงศพัฒน์ไปล้อมอยู่หน้าบ้าน แล้วกลายเป็นว่าไม่มีใครกล้าพูดเลยว่าผู้ชายคนนี้ที่ควงปืนออกมายิงกลางดึกเนี่ยเป็นใครกันแน่เหตุการณ์นี้แปลกมากนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ใหม่ Super Power น้ำมันเกรดพรีเมียม แรงกว่าด้วย Super Booster สารลดแรงเสียดทาน พร้อมความคุ้มค่ามากที่สุดในกลุ่มน้ำมันเกรดพรีเมียมทั้งแก๊สโซฮอล์และดีเซล แรงทันทีไม่พลาดวินาทีสำคัญ เติมเลยที่ พี ที ที Station
เปิดประสบการณ์ใหม่ หัวเว่ย Official App Store แอปพลิเคชันมากมาย รอให้คุณดาวน์โหลดผ่านแอปแกลเลอรี่แพลตฟอร์มชั้นนำ พร้อมใช้งานบนหัวเว่ย Nova วาย เจ็ดสิบ ชาร์จไวทันใจ แบตอึดยาวนาน จอใหญ่เต็มตา พิเศษแลกรับเครื่องฟรี เมื่อเข้าร่วมแพ็กเกจที่ True Move H กำหนดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น
ฤกษ์ดีนะคะ เกิดวันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
ดีลผู้พันวันอังคาร เก้า ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ฉลองครบรอบ สามสิบสาม ปี แมคโครลดยิ่งใหญ่ครั้งเดียวในรอบปี เบญจรงค์ข้าวขาวหอมมะลิ ห้า กิโลถุงละ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท คาร์เนชั่นนมข้นจืด สี่สิบแปด กระป๋องลังละ หนึ่งพันหกสิบห้า บาท เลมันฝรั่งแท้ทอดกรอบ หก ซองแพ็คละ เก้าสิบเก้า บาท กล่องล้อเลื่อนพร้อมฝาล็อก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
เต็มอิ่มกับงานแฟร์เพื่อบ้านช็อปเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านละลานตา ในราคาที่คุณต้องประทับใจ ในงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์อย่าพลาด ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย ใหม่โฟโมสมัลติเกรน ลองเลย
งานกลางปีที่ครบครันที่สุดของคนรักบ้าน บ้านและสวนแฟร์ Mid Year สองพันยี่สิบสอง เตรียมตัวพบกับความยิ่งใหญ่ครบทุกโซนกว่า สองพันห้าร้อย บูธ จัดเต็มกว่าทุกครั้งกับโซนฮิต บ้านและสวน Explorer Zone มาพร้อมกับบ้านและสวนเพชร บ้านและสวน Garden and Farm และโซนอื่นๆ อีกมากมาย รอคุณมาช็อปมาชมไอเดีย บ้านและสวนแฟร์ Mid Year สองพันยี่สิบสอง วันที่ ห้า ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้ไบเทคบางนา
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free
ซื้อรถมือสองไม่น่าไว้ใจ กด Cars ยี่สิบสี่ ไว้ใจเราได้ มีให้เลือกกว่า หนึ่งพัน คัน ดูรถได้เหมือนจริง เช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกรถ จอง Test Drive ซื้อเลย ส่งฟรีถึงบ้าน เปลี่ยนใจคืนเงินใน เจ็ด วัน
Cars ยี่สิบสี่ คุ้มสุดคุ้มกับมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดัง ลดถล่มราคา ในงาน Electronica Mid Year Sale ช็อปกับโปรแรงสุดๆ แห่งปี ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
ความอร่อยจากเลทุกแผ่น เริ่มจากที่นี่ไง จากไร่ธรรมชาติที่ดี ผลผลิตที่มีคุณภาพ ส่งตรงจากฟาร์ม สู่เลทุกซอง สุขวนไปเลยครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เขียวนานต้นโตไว สังเคราะห์แสงดี มียูเรีย เครื่องดื่มแรงเจอร์ แรงเจอร์ ใส่สุดแรง ใหม่ วาโก้คูลแอนตี้แบคทีเรีย แห้งไว ไร้กลิ่นอับ เครื่องดื่มน้ำกัญชายันฮี มีใบกัญชาแท้ สดชื่น สบายสบาย ดูประโยชน์ดีๆ ดูดีไลท์ที่มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ผู้ชมฮะช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองเกิดเหตุระทึกเกิดขึ้นมีรถ ฟอร์จูเนอร์ คันหนึ่งขับรถเสียหลักอยู่แถวสนามหลวงกรุงเทพมหานครและจังหวะนั้นโชคดีฮะที่มีตำรวจสายตรวจเขาออกตรวจพอดีแล้วขับ